สวัสดีค่ะ พบกับน้องเปิ้ลสายโซนคนสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะพาไปดูงานวันพ่อที่บริษัท หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ รังสรรค์ขึ้นมาในปีนี้ค่ะ ภายใต้ชื่องานว่าคิดดีพูดดีทำดีสำนึกในหน้าที่เป็นคนดีของพ่อค่ะ จากกระแสตอบรับเมื่อปีที่แล้วนะคะ อย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว ปีนี้นะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะมีกิจกรรมงานอะไรบ้างนะคะ ในงานเชิญเลยค่ะ
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชา ถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที
เพ่ราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามีชีวิตที่เป็นสุข
ค่ะด้านหลังนะคะ เป็นบูธจากโรงพยาบาลเปาโรเมโมเรียลโชคชัยสี่ค่ะ ที่ให้การสนับสนุนในปีนี้นะคะ มาตรวจสุขภาพให้กับพนักงาน และก็ประชาชนแถวนี้นะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ มาเข้าร่วมกิจกรรมเราได้มีกิจกรรมตรวจสุขภาพแบบนี้ดีไหมคะ
ดีค่ะ ทำให้เรารู้ด้วยนะคะว่าเรามีความผิดปกติทางเลือดเราหรือเปล่า หรือว่าความเมื่อคืนแบบเรามีความดันหรืออะไร หรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ ผ่านค่ะ ดีค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ อบอุ่นดีค่ะ
ดีค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกเลยค่ะ
บริษัท หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ แบบว่าประทับใจมากค่ะ ประทับใจกับทุกคนนะคะ ของพวกพนักงานทุกคนที่อยู่รอบข้างค่ะ ประทับใจดีมากค่ะ อาหารก็อร่อย <laughs> อาหารก็อร่อยนะคะ แล้วก็พนักงานก็น่ารักค่ะ การต้อนรับก็ใจดีมากค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซุ้มจุดรับประทานอาหารนะคะ ที่ด้านหลังค่ะ คนหนาแน่นมากหนาแน่นที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เรามีอะไรนะคะ กินบ้างเชิญค่ะ ตอนนี้มีคนมาตักไปเยอะหรือยังคะพี่เอ
โอ้เป็นร้อยแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะขายดีไหม
ขายดีมากเหลือแค่นี้เอง
ข้าวมันไก่ขายดีมากเพราะว่าอะไรคะ
อร่อยค่ะ
นะคะ
ขายดีค่ะ ไปดูแล้วค่ะ สามสิบแล้วค่ะ
ขายดีมากตักไปสามสิบเนี่ย
บูธขนมจีนน้ำเงี้ยวเมืองน่านค่ะเยอะมากค่ะ ผลิตมาสิบหม้อเหลือสองหม้อเองค่ะ ไข่ม้วนค่ะ
ไข่ม้วน
ไข่ม้วน ไข่ม้วน
อร่อยอร่อย โอ้โหเขามีสโลแกนนะคะบอกเลยไม่ธรรมดา
เป็นบูธค็อกเทลอะค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับบูธขนมหวานหวานหวานไม่หวานสังเกตที่หน้าแม่ค้าค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากหวานจนเยอะ
ขนมปังอาม่าจ้ะสังขยาที่อร่อยที่สุดในโลกดูดูจากหุ่นพี่ได้
เออ สั่งโลก ผลไม้สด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 
ดิบขายดีค่ะ
ขายที่
มาช้าอดนะคะ
แล้วค่ะ ขายดีมากเลย
เต็มโต๊ะเลย
ใส่นมเยอะๆใส่นมเยอะๆ
เฉาก๊วยค่ะ มากินเฉาก๊วยเยอะๆนะคะ
มากินเฉาก๊วยเยอะๆนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ
ลูกชิ้นค่ะ
ตักไม่หยุดเลยค่ะ
ไม่หยุดเลยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ
โอ้โห เรียกว่านะคะ เป็นประวัติการของบริษัท หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด Home Shopping มากเลยนะคะ ดูแผนแถวด้วยสิคะ แถวของเรายาวไปถึงหน้าปากซอยแล้วนะคะ ตอนนี้มากกว่าการไปจอง ไอโฟน หก อีกนะคะ ขอบอกเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับคณะจัดงานสองท่านนะคะ สอบถามหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำอะไรให้กับพ่อหลวงของเรา
โอ้โหปลื้มใจมากครับ นานๆจะมีโอกาสได้ทำอย่างนี้สักครั้งนะครับ ไม่ใช่วันปกติธรรมดาอย่างพวกเรานะครับ เป็นวันที่พิเศษเราเหนื่อยนะครับ แต่เราภูมิใจนะครับที่ได้เหนื่อยสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
พี่เดชรู้สึกไงบ้างคะพี่
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับ แต่ว่าเห็นคนมาร่วมงานเยอะก็ดีใจนะ
ชื่นใจเนาะหายเหนื่อยแล้วเนาะไอเราคณะค่ะจัดงานก็รู้สึกดีใจเห็นคนมาล้นหลามขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะดูงานต่อไปใช่ไหมคะ ให้ success ที่สุดเนาะ ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะกับกิจกรรมวันพ่อปี ห้าเจ็ด ครั้งนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกิจกรรมยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า กิจกรรมนี้นะคะก็ทางฝ่ายบุคคลนะคะแล้วก็บริษัท หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะ ประชาชนภายนอกและแม้กระทั่งนะคะพนักงานในบริษัทเองนะคะ และกิจกรรมนี้นะคะจะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดสตาฟที่มีคุณภาพนะคะอย่าง สตาฟจัดงานของ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ทางฝ่ายบุคคลนะคะ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้นะคะ หากกิจกรรมนะคะเกิดข้อผิดพลาดใดๆนะคะ ทางเราจะเอามาเป็นบทเรียนและพัฒนาต่อไปในปีหน้านะคะ ปีนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีค่ะ
ด้วยภักดี ตลอดไป รอยบาทองค์พระราชา ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา